สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกแล้วนะคะตามคำขอนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้เหมือนเดิมแล้วก็แก้ไขสูตรล่างนะคะ อาจารย์ก็ ต้องขอโทษด้วยสูตรล่างคือ ไปมองเป็น ไปจดตัวเลขของข้างบนเนาะ ข้างบนมันออกศูนย์เก้า ก็เอาเจ็ดบวกศูนย์บ้างอะไรบ้างอะไรงงไปหมด บางทีก็ นอนดึกไปหน่อยทำงานมากไปหน่อยบางทีก็ จดเอาไว้บวกผิดนะคะไม่ทันได้มองว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง <coughs> วันนี้ก็แก้ไขมาให้เรียบร้อยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้จะได้หากันเจอนะคะ เพราะว่าบางทีหายกันไปเป็นปีๆบางท่านนะหลุดไปเปลี่ยนโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างแล้วหากันไม่เจอหลายๆอย่าง ก็ ส่งไปตามไลน์ตามกลุ่มตามเฟซตามอะไรได้หมดนะคะตามเพจเนาะ บุญวาสนามีก็ได้เจอกันได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องที่ช่วยอุดหนุนกาแฟมาเนาะแล้วก็อาจารย์ก็ยังตอบแทนเหมือนเดิมนะเกี่ยวกับ หยกนะคะปีนี้ให้อะไรที่แบบว่า ราคาแพงนะ หยกเนี่ย เป็นหยกแท้ๆจากพม่าเลย พี่น้อง ก็มีพี่น้องเป็นนักสัตว์อะไรก็บอกแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นแพะ เป็นม้า เป็นหมู เป็นกระต่าย อะไรก็แล้วแต่พี่น้องก็ สั่งสั่งแล้วอยากได้อะไรที่จะให้อาจารย์ให้เป็นของขวัญไปให้ก็ทักมานะคะ หนึ่งพันขึ้นไปก็อาจารย์ก็ให้ตอบแทนมากกว่า หนึ่งพัน อีกนะเพราะว่าหยกอะตอนเนี้ย ชิ้นหนึ่งเนี่ยอาจารย์เคยเคยเช่ามาเนาะเช่ามาเนี่ยชิ้นหนึ่งตกพันพันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้ไม่ได้แล้วอะตอนนี้ไม่ได้เลยแพงมากแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เอาออกนำออกมาเพราะว่าประเทศเขามีปัญหากัน อาจารย์ก็หยุดซื้อไปไม่ว่าจะเป็น หยก ปีเสียตัวใหญ่ แล้วก็อะไรต่ออะไรก็ยังมีเหลือที่ค้างๆอยู่เท่านั้นเองท่านใดที่ต้องการเอารีบเอาเข้าคู่ก็รีบทักมาเดี๋ยวจะหมด หมดแล้วไม่มีนะพี่น้องเดี๋ยวจะต้องเอาเป็นหยกหินหยกไม้หยกอะไรไปคู่กันมันก็แลไม่เหมาะสมกันเนาะต่างสีต่างต่างสีต่างสันแล้วอาจารย์ยังมีหยกสองสีอยู่คู่หนึ่งนะใครสนใจก็ทักเข้ามาเนาะ อ่าแล้วก็ฮกลกซิ่ว สามสีฮกลกซิ่วนี่เป็นอะไรที่ คนที่พอมี สตางค์ทำธุรกิจใหญ่ๆส่วนมากอยากได้เพราะว่าทำอะไรแล้วทำแบบอย่างใหญ่อะฮกลกซิ่วนี่มันคือทั้งเงินทองอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง กิจการใหญ่ๆเนาะ ใครอยากได้ก็ทักมาอยากได้อะไรสูตรโต๊ดสูตรโต๊ดนี่ก็เข้าดีจริงๆงวดที่แล้วห้าหนึ่งก็มีออกห้าหนึ่งทั้ง ข้างบน ศูนย์ศูนย์เก้าก็ออกนะสำหรับสูตรโต๊ด โต๊ดเบิ้ลหามตองเบิ้ลหามตองมันเป็นเป็นอีกสูตรหนึ่งนะเพราะเมื่อก่อนเนี้ยพี่น้องก็จะมีสูตร สูตรโต๊ดเนาะสามสิบหกหางตอนนี้อาจารย์ทำเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นเบิ้ลหามตองเข้าดีมากๆค่ะพี่น้องใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะตามนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็พี่น้องแคปไว้ได้เลยถ้าหากจะเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี งวดนี้จัดได้แล้วค่ะไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องมองแล้วว่าใคร ดูเขารวย มีหลายท่านที่บอกอาจารย์บางท่านก็บอกความจริงบางท่านก็บอกว่าตัวเองได้เท่านั้นเท่านี้ดีใจกับพี่น้องค่ะพูดความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตายไม่มีใครมาเอาจากเราได้หรอกได้แล้วก็เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอปิดหน้าต่างตรงนี้หน่อย มันมีเสียงข้างนอกแทรกเข้ามา อ่ะแล้วก็ให้พี่น้องแคปเอาไว้นะคะ แล้วก็เบอร์ของอาจารย์ก็คือเบอร์เดียวนะคะไทยพาณิชย์นะคะแปดหนึ่งสี่สองเจ็ดเก้าสามห้าหกเจ็ด ถ้าโอนถูก ชื่อก็จะขึ้นทันทีเป็นชื่อของอาจารย์นี่แหละค่ะนะแล้วก็ เบอร์โทรก็ศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งสามสองสี่สอง ศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปด โชคดีก็จะได้คุยกับอาจารย์ดวงสมพงษ์กันได้คุยกันรอบนี้ ไม่ต้องรอใครแล้วค่ะอยากเข้าก็รีบเข้ามาเพราะว่านี่ก็หลายวันละเนาะ วันที่สี่ที่ห้าที่หกเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็ พอบอกซื้อก็ซื้อไม่ทันอีกเพราะฉะนั้นต้องเราต้องเตรียมแล้วค่ะอยากจะรวยแต่เนิ่นๆรีบเข้ามานะคะงวดนี้มั่นใจบอกบอกฟังเสียงอาจารย์มั่นใจมากพี่น้องอยากรวยก็ไม่ต้องรอใครแล้ว เข้ามาแล้วไม่รวยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรคนอื่นเขารวยเราต้องรวยเราจะไม่ไม่รวยคนเดียวมันไม่ใช่เข้ามาแล้วมันต้องรวยด้วยกันรวยไปด้วยกันเข้าใจไหมคะพี่น้องรวยไปด้วยกันเพราะว่า คนอื่นเขารวยเราก็ต้องรวยไม่ขัดโชคขัดลาภอะไรกัน มันเป็นที่อาจารย์นี่เป็นคนนำนะเลขให้ห้าหาง นะเลขห้าหาง บนห้าหางล่างห้าหางนะคะ ไม่รู้บางคนก็เล่นทั้งบนทั้งล่างเลยสิบตัวเนี่ย บนด้วยล่างด้วยกันพลาดแล้วเขาก็รวยจริงๆเขาเล่นแบบเนี้ยฉลาดเล่นอ่ะอ่า บางคนก็ตามอาจารย์บางจากบางบางทีอาจารย์ก็มีพลาดได้บางทีบนลงล่างล่างขึ้นบนเงี้ยสลับกันนะบางคนเขาไม่ไม่สนละ เขาเป็นเซียนอ่ะ <laughs> บนล่างอ่าบนทั้งกลับบนล่างเล่นแค่เนี้ยดีกว่าไปตามเยอะแยะหว่านแหลงอวนตกเบ็ดไม่เอาเอาแค่นี้แล้วก็ จัดไปงวดที่แล้วเนี่ยได้ทั้งวิ่งได้วิ่งอ่ะมันสุดนะทุกคนอ่ะได้วิ่งบนได้วิ่งล่างน่ะแล้วได้ได้วิ่งสองตัวถูกเลยแล้วได้สองตัวอีกอ่ะ โหมันมันเพิ่มพูน นะมันเพิ่มพูน อ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากได้อะไรก็ทักเข้ามา มั่นใจเชื่อใจกันก็เข้ามาไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปรอว่าอ่ะเดี๋ยวงวดหน้าก่อนงวดนี้หาแทงกันตามภาษาก่อนแล้วงวดหน้าค่อยว่ากัน แบบนั้นเสียดายโอกาสเสียดายเวลาเนาะ ดูเขารวยอ่ะ แล้วพอหวยออกแล้วก็ฟึดฟัดฟึดฟัดรู้อย่างนี้ตามไปแต่ตอนนั้นเราก็ได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ นี่ทำมาใหม่แล้วนะ สิบลดแต้มนะสิบลดแต้มห้าสี่สามเนาะอาจารย์ก็พูดอย่างนี้เลยร้อยนับต่อหลักร้อยเป็นสองสองสามสี่นะคะ บนเรียงล่างเอาเลขมาเรียงกันสี่ตัวได้หกได้อ่าได้เก้าได้หกได้สี่เนาะ อ่าแล้วก็สิบนับต่อหลักสิบ หลักสิบคือห้า ห้าหกเจ็ดนะ แล้วก็สองบวกอ่ะสองบวกนี่อ่าก็วิธีบวกก็คือเอาเอาเลขสองตัวบวกกันก่อนบวกได้หกหกบวกไปอีกสองสองก็หกก็เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์นะ อ่าแล้วละหลักอ่า ร้อยบวกเจ็ด ร้อยเป็นสองเนาะเจ็ดก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่ง หน่วยลดแต้มหน่วยลดแต้มก็หนึ่งศูนย์เก้านะ หน่วยนับต่อคือนับเพิ่มหน่วยหนึ่งสองสามนะ โอเคนะรอบนี้นะ <laughs> ต้องมานั่งทวนกันตรงนี้ค่ะผิดถูกยังไง ต่อว่ากันได้นะเข้ามาเตือนกันได้ขอบพระคุณมากๆพี่น้องเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ ต้องขอยกนิ้วให้เลยว่าพี่น้องสุดยอดมากเข้ามาเตือนเข้ามาบอกหลักทุกหลักเออหมายความว่าพี่น้องนี่ทำตามอาจารย์ทุกหลักเลยนะอืมเก่งมากๆค่ะ ไม่ว่าจะทำสูตรไหนทำได้หมดอ่ะเออเก่งค่ะใครอยากเข้า วี ไอ พี อยากได้สองตัวบนล่างจัดมาแล้วก็อันนี้ เล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกอาจารย์ทำมาไม่รู้กี่สิบปีอันนี้นานมากนะ ตั้งแต่อาจารย์ก็อายุน้อยๆอ่ะฝึกทำเลขอ่ะอืม แล้วก็ทำมาแล้วก็สามสิบหกหางเนี่ยเอ่อ เรียกว่าครอบคลุมหมด ถ้าจะมาบอกว่าโดนใครก็ฟ้องว่าโอ้โหพูดซะเวอร์ไม่เวอร์เลยค่ะครอบคลุมหมด สามตัวเนี่ย ขอให้รู้เถอะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขอะไรมันมาเลขอะไรเบิ้ลหามตองได้หมดเลยครอบคลุมหมดจริงๆอ่ะอันนี้กล้าท้านะคะ แล้วก็ใครอยากได้ วี ไอ พี อยากได้ สูตรไหนทักมานะคะ อ่ะแล้วก็ถ้าทุกอย่างเกินพันหนึ่งขึ้นไป ตามที่บอกอาจารย์จะมอบหยกให้ หยกนะคะหยกเนี่ยคำว่าหยกเนี่ยตอนนี้หายากและแพงตามนักษัตรนะคะแต่มีไม่ครบนะตอนเนี้ย พี่น้องมีนักษัตรอะไรก็ บอกมาแล้วกันถ้ามีอาจารย์ก็ให้นะมันเหลือไม่ครบแล้วอ่ะทีนี้ว่าใครอยากได้นักษัตรอะไรก็บอกแล้วกันเนาะ ที่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้รอติดตามอาจารย์จะทำ ทำวิ่งมาให้ก่อนนะเห็นไหมเอาเจ๋งๆแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ อ่า หลักหลักสิบ เดี๋ยวงวดนี้จัดการให้อีกนะหลักสิบนะติดตามกันไว้นะคะหรือหัวสมองไม่อยากทำอะไรและอยากจะเขียนแค่อาจารย์เขียนให้เข้ามา วี ไอ พี แค่นั้นจบเนาะ อ่ะวันนี้ก็ ก็ตามนี้นะคะ เอามาให้แล้วอ่ะพี่น้องยังไม่ได้ดูนี่ อันนี้ก็คือสูตรบนไม่ผิดนะคะ ตรงเป๊ะนะ สูตรบนนะ พี่น้องอยากจะแคปก็แคปได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแล้วให้พี่น้องสูตรดูสูตรนี้อ่ะสูตรนี้อาจารย์ก็เขียนมาให้แล้วนะคะ พี่น้องก็ดูเอานะคะ ตามนี้เนาะเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างนะ เหลือวิ่งกับสองตัวนะ เดี๋ยวอาจารย์จัดให้วิ่งกับสองตัว ก็ติดตามกันไว้ กดติดตามกันไว้ ใครอยากจะสนับสนุนอยากช่วยอะไรก็แคปอันนี้เอาไว้นะคะ อยากสั่งอะไร กาแฟกะปิน้ำหอม วิตามินซี หรือว่าสูตรหรือว่าหยกสร้อยข้อมืออ่าแล้วก็อาจารย์มีแหวนเงินอ่าแล้วก็เป็นพลอยพลอยอ่อนเนื้ออ่อนเนาะ อ่ามีหลายๆอย่างแล้วก็มีแบบเอ่ออ่า เป็นแบบนี้ก็มีนะ อันนี้เขาเรียกว่าไหม อันนี้เป็นเงินแท้นะคะ แล้วก็จะใส่พลอยมาด้วย ใครชอบแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ไหมนี่ก็ซื้อหลายพันนะพี่น้องเนี่ย แล้วก็เงินหนักมาก ใครอยากได้สวมนิ้วอาจารย์ก็ประมาณเนี่ยจะเนี่ยนิ้วชี้หลวมๆอะค่ะเนี่ย ใครชอบก็สนใจก็ทักมาใส่นิ้วกลางอาจารย์ได้ <coughs> มีอะไรก็อาจารย์ก็แบ่งปันแล้วค่ะตอนนี้เนาะเอาเงินไปช่วยผู้ที่ ด้อยโอกาสดีกว่านะเราอยู่สักกี่ปีเราไม่รู้เเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้เนาะเอาแบ่งปันดีกว่านะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโชคดีเริ่มงานใหม่ทำด้วยมั่นใจ ก็ขอให้เดินทางไปกับปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ